สวัสดีค่ะ ช่อง Neaw yu neaw kin ค่ะ วันนี้จะพามาทำน้ำพริกเห็ดฟาง หรือบ้านเราเรียกว่าป่นเห็ดฟางนะคะ อันดับแรกก็คือคั่วพริกหอมกระเทียมนะคะ เรียบร้อยแล้วก็เอามาโขลกเลยนะคะตำให้เข้ากันให้ละเอียดนะคะ ซึ่งเห็ดฟางเราก็ไปคั่วมาเรียบร้อยนะคะ เราใช้การคั่วนะคะ วันนี้เมื่อเห็ดฟางสุกก็สามารถมาทำน้ำพริกได้เลยนะคะ เราจะไม่ได้ทำให้ดูนะคะ ตอนคั่วเห็ดฟางนะคะตำพริกหอมแล้วก็กระเทียมให้ละเอียดนะคะ ต้องการความเผ็ดแค่ไหนใส่พริกแค่นั้นนะคะ อันนี้ก็จะตำง่ายๆนะคะ พริกก็พริกหน้าบ้านของเรานะคะ ไม่ได้ซื้อนะคะ เป็นพริกปลอดสารพิษนะคะ จากนั้นเราก็แกะเนื้อปลาทูใส่ลงไปเลยนะคะ วันนี้จะใช้ปลาทูอ่านึ่งทั้งหมดหนึ่งตัวนะคะ เป็นปลาทูตัวเล็กนะคะ จะไม่ใช้ตัวใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเราจะทำน้ำพริกแค่ถ้วยหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ได้ใหญ่นะคะ การทำน้ำพริกนะคะ เราก็จะเน้นไปที่การที่เราได้กินกับผักที่มีประโยชน์นะคะ ผักสดผักลวกนะคะ จากนั้นโขลกให้ละเอียดนะคะตำให้ละเอียดเลยนะคะ ก็ใส่ปลาทูเรียบร้อยตำให้ปลาทูละเอียดนะคะ ก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะสำหรับตำเนื้อปลาทูให้เข้ากันกับพริก หอมและก็กระเทียม จากนั้นก็จะใส่เห็ดฟางลงไป ซึ่งเห็ดฟางก็คั่วเรียบร้อย บางคนก็จะเอาไปปิ้งไปย่างหรือไปต้มแล้วแต่นะคะ ทางนี้ใช้วิธีการคั่วเอานะคะ แต่น้ำเห็ดฟางก็จะออกมานะคะ เพราะว่าเห็ดฟางเขาจะมีน้ำอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องปรุงที่เราใส่ก็มีไม่มากนะคะ ก็จะมีแค่ผงชูรส น้ำปลาร้า แล้วก็มะนาวเท่านั้นนะคะ ใครจะใส่น้ำปลาด้วยก็ตามแต่ใจชอบเลยนะคะ เพราะว่าการทำอาหารนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ชอบหนักไปทางไหนก็ใส่ทางนั้นเลยนะคะ ก็ชิมรสนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ในรสชาติดีแล้วนะคะ เราก็หั่นนะคะ ผักชีใบเลื่อยนะคะ หรือเรามีผักอะไรนะคะ เราก็สามารถใส่ได้นะคะ วันนี้ใส่ผักชีใบเลื่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยคลุกเคล้านะคะ ก็ตักใส่ถ้วยนะคะ พร้อมเสิร์ฟ แล้วก็น่าทานมากนะคะ เพราะว่าอยากกินมานานแล้วนะคะสำหรับน้ำพริกเห็ดฟางหรือภาษาอีสานป่นเห็ดเฟืองนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็ตักใส่ถ้วยนะคะ กินกับผักสดค่ะ วันนี้ก็มีผักสดก็คือผักกาดเขียวบ้านเรานะคะ เรียกผักกาดหินนะคะ แล้วก็จะมีอ่าถั่วพลูนะคะ แล้วก็ดอกว่านนะคะ ไปทานข้าวด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ